คุณผู้ชมครับหลังจากอ่านข่าวเจ้าแว่น TCL NXTWEAR S ไปนะครับผมก็รู้สึกให้ความสนใจกับแว่นแบบนี้มากนะครับถึงกับบอกตอนท้ายคลิปเลยว่าเดี๋ยวจะไปหาซื้อมารีวิวให้ดูใช่ไหมครับผมก็จบคลิปปุ๊บ ทำการออกล่าหาซื้อทันทีนะครับเข้าไปใน Amazon ก็มีปัญหาในเว็บ Amazon นิดนึงว่าลงล็อกอินแล้วมันวนๆ ก็ล็อกอินไม่ได้ <laughs> ก็เลยไม่สามารถซื้อในนั้นได้ก็พยายามมาหาซื้อใน AliExpress เอ้ย แว่นนี้มันมีจำหน่ายนานแล้วนะไอ้ TCL NXTWEAR S เนี่ยมันออกมา8 เดือน 9 เดือนแล้วนะทำไมใน AliExpress ไม่มีขายในบ้านเราก็ไม่ค่อยมีคนขายนะครับเราไปเจอยี่ห้ออื่นซะเยอะกว่านะครับมียี่ห้ออย่างอะไร Rokid หรือว่ายี่ห้อ Nreal นะครับ ก็รูปทรงคล้ายๆกันสเปคต่างกันเล็กน้อยจอ200 นิ้วกับจอ130 นิ้วอะไรเงี้ยนะฮะต่างกันเล็กน้อยราคาพอๆกันหมื่นต้นๆจนถึงหมื่นกลางๆถึง 16,000 แต่หา TCL NXTWEAR S ไม่ได้สั่งซื้อยังไงก็ไม่ได้ผมก็เลยเบนเข็มมาอีกตัวหนึ่งแทนเห็นคนรีวิวเยอะก็คือตัว Nreal นะครับที่วางอยู่ตรงนี้ Nreal เนี่ยตอนแรกตั้งใจว่าจะกดสั่งซื้อเลยแต่ผมเชื่อได้ว่าอยากทำคลิปนี้แล้วก็บอกคุณผู้ชมว่าน่าจะมีคุณผู้ชมที่เป็นแบบเดียวกับผมคือสนใจแว่นแบบนี้แต่ไม่กล้าสั่งซื้อมาลองเพราะว่าถ้ากลัวว่าลองแล้วมันไม่ดีหรือใช้แล้วมันใช้ไม่ได้ไม่ค่อย work อะไรเงี้ยแล้วเราจะเสียดายเงินเพราะของมันเป็นหมื่น ผมก็แบบเดียวกันครับพอไปเจอ Nreal มีขายปุ๊บเนี่ย กดสั่งซื้อเลยดีไหม เฮ้ยไม่ชัวร์ หายืมใครกันมาดูก่อนดีกว่าก็เลยประกาศลงใน Facebook ตัวเองครับว่าขอยืมหน่อยใครมีแว่น Nreal ตัวนี้บ้าง Nreal Air นะฮะ ไม่น่าเชื่อมีเพื่อนผมมีครับ ใช้เวลาแค่5 นาทีเอง inbox มาบอกเลยพี่หลามผมมีเอาไปยืมดูก่อนไหมเอาไปลองดูก่อนผมบอกขอลองหน่อยครับพี่เพราะว่ากลัวซื้อมาแล้วเนี่ยเกิดมันไม่ถูกโฉลกกับเราเนี่ยเสียดายเงินนะเป็นหมื่นนะครับก็ในที่สุดก็ได้มาครับแกะกล่องให้ดูเลยรีวิวให้ดูด้วยเผื่อใครที่กำลังเล็งๆอุปกรณ์ชิ้นนี้อยู่แล้วไม่มั่นใจวันนี้นะผมให้คำตอบที่คุณสงสัยได้ทุกประการคนอื่นรีวิวเนี่ยคุณดูแล้วคุณก็อาจจะยังไม่มั่นใจเหมือนเดิมแต่เชื่อเลยคุณดูของผมเนี่ยรู้เรื่องนะฮะตัดสินใจได้แน่นอนนะมา แกะกล่อง Nreal Air นะครับตัวนี้ เป็นกล่องนอกที่มีกล่องอยู่ภายในนะฮะเป็นกล่องในกล่อง แกะออกมาจากกล่องที่2ลงไปยังเจอกล่องที่3อีกนี่คือการทำแพคเกจจิ้งที่สุดยอดมากๆนะครับเปลืองกระดาษมากๆ <laughs> กล่องในกล่องในกล่อง3ชั้น ต้องเปิดถึง 3 ชั้นกว่าจะเจอซองแว่นออกมาแบบนี้ได้ โอ้โห นี่นะครับเขาเป็นซองเหมือนซองใส่แว่นนะครับ แล้วก็แกะออกมาตัวแว่นก็จะอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็มีสายเคเบิลเป็น USB-C มาให้นะครับ ตัวแว่นเนี่ยเขาจะมีแผ่นปิดสีดำแบบนี้มาให้ซึ่งเราสามารถถอดได้นะครับ เราบอกลักษณะของแว่นเขาสักนิดนึงนะครับ เป็นแว่นที่คล้ายๆกับแว่นกันแดดถ้าเอาแผ่นปิดออกเงี้ยเนี่ยมันเหมือนแว่นกันแดดเลย โดยที่มีด้านบนหนาๆหน่อยนะครับ แล้วขาแว่นก็หนากว่าแว่นปกติเล็กน้อยนะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แล้วก็มีสายเคเบิลต่อไปด้านหลังนะครับ ตัวแว่นหนัก 79 กรัม จะหนักกว่าแว่นทั่วๆไปนิดนึง ใส่แล้วจะรู้สึกถ่วงๆนิดนึง แต่ไม่มาก 79 กรัมนี่ถือว่าไม่มากนะครับ ยังพอใส่ได้อยู่นะครับ ผมว่าใส่แล้ว feeling ดีกว่าพวกแว่น VR อย่าง Apple Vision Pro หรือแว่น VR ทั่วๆไป ซึ่งอันนั้นมันจะเป็นก้อนๆเลย ผมว่าอันนั้นลำบากกว่าเยอะนะครับ แล้วอันนี้เนี่ยใส่แล้วยังมองทะลุได้นะครับ เหมือนใช้ชีวิตประจำวันได้นะครับ ข้างในจะมีจอนี่ตัวแว่นนะครับ ด้านบนเนี่ยเขาจะเป็นจอ แล้วเขาจะใช้หลักการที่ยิงภาพลงมาตรงๆนะ ยิงภาพลงมาตรงๆ แล้วมีกระจกตัวหนึ่งสะท้อน 45 องศา เพื่อชิ่งภาพนั้นน่ะกลับเข้ามาที่ตาเรา เราก็จะเห็นจอภาพลอยอยู่เบื้องหน้าเรา เป็นจอขนาด 201 นิ้ว อันนี้คือสเปคของ Nreal ถ้าคุณไปซื้อแว่นของ TCL ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตาม NXTWEAR G ส่วนใหญ่จะมีขาย NXTWEAR G NXTWEAR G นี่บางเว็บที่ขายหรือบางช้อปปิ้งออนไลน์ที่ขายเนี่ย ขายราคา 9,000 กว่าบาทก็มี NXTWEAR S 10,000 กว่าบาทมีใน Amazon แต่ผมสั่งซื้อไม่ได้ ไม่รู้ติดขัดอะไร มันจะได้จอขนาด 130 นิ้ว แต่ Nreal Air ตัวนี้ได้จอ 201 นิ้ว ตอนแรกผมก็สงสัยว่า เฮ้ย ขนาดมันต่างกันพอสมควรเลยนะ 130 นิ้วนี้ถ้าว่ากันจริงๆ เนี่ย จอก็ใหญ่มากๆแล้วนะ บางคนอาจจะบอกว่า อุ้ยจอ 130 นิ้วก็ใหญ่แล้วไม่ต้อง 200 นิ้วหรอก ไปซื้อตัวถูกๆดีกว่า ผมไปดูรีวิวหลายๆ คนที่รีวิว TCL แล้วก็เปรียบเทียบกับ Nreal ตัวนี้ ผมว่าแล้วพอผมมาได้ดูของจริงเนี่ย 200 นิ้วกับ 130 นิ้ว มันมีความหมายเยอะมาก ผมจะบอกให้ หนึ่งคืออ่ะเราจะเริ่มเข้าแล้วนะ อันนี้สเปคมีแค่นี้เลย ตัวแว่นเนี่ยไม่มีแบตเตอรี่ไม่มี OS นะครับ เสียบสายแล้วใช้ power จากเครื่องที่เราต่อสายด้วยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่มีฟังก์ชันอะไรเลย มีปุ่มอยู่ 2 ปุ่ม ซึ่งเป็นปุ่มปรับความสว่างแล้วก็ปุ่มปรับ volume แค่นั้นเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ พอเราลองใส่เข้าไป กับที่ดูคนรีวิว TCL 130 นิ้วเนี่ยมันไม่ใช่จอขนาดที่เราสามารถเดินเข้าไปหาใกล้ๆได้ เราปรับระยะระหว่างจอกับตัวเราที่อยู่ในแว่นไม่ได้ มัน fix ครับ มันคงที่เลย ถ้า130นิ้วดูจากที่คนอื่นรีวิวจะสังเกตได้ว่ามันมีขอบด้านข้างเนี่ยเป็นพื้นที่เปล่าๆเนี่ยเยอะมากคือจอเนี่ยมันจะอยู่ห่างเราออกไปประมาณ3เมตรกว่าๆ4เมตร130นิ้วจะได้จอประมาณนี้ถ้าเทียบนะครับเดี๋ยวผมทำภาพให้ดีกว่าว่า ในระยะสายตาผมเนี่ยผมเห็นเป็นจอ130นิ้วแค่ไหน แล้วผมเห็นเป็นจอ201นิ้วแค่ไหน เท่าที่ผมเปรียบเทียบให้ นะครับคุณจะเห็นได้เลยว่าพอจอเนี่ยคุณไม่สามารถเดินเข้าไปใกล้ได้มันเป็นขนาดระยะ การที่เป็นจอ201นิ้วมันจะเหลือขอบด้านข้างขอบที่ไม่มีอะไรเนี่ยนะฮะ มันก็จะเหลือน้อยกว่าเราจะรู้สึกว่าจอมันใหญ่กว่า201ใหญ่กว่า130เยอะดูสนุกกว่าเยอะ ทีนี้มาดูสิ่งที่ทุกคนกังวลไม่กล้าซื้อแว่นตัวนี้ หนึ่งคือ ไม่รู้ว่าแว่นตัวนี้ใส่แล้ว จอมันจะใหญ่จริงหรือเปล่า นะอันนี้ข้อแรก จอใหญ่จริงไม่ใหญ่จริงผมพูดเลยว่า Nreal Air ตัวนี้จอใหญ่จริงเพราะมันได้ถึง201นิ้ว นะครับใส่แล้วเนี่ยจะเหลือขอบพื้นที่ในรัศมีลูกตาเราเนี่ยที่ว่างๆประมาณ 20% ซึ่งมันก็จะใหญ่พอเหมือนเรานั่งอยู่หน้าจอใหญ่ๆนะครับแต่อยู่ไกลออกไปสักประมาณ3เมตรนะครับ2ก็คือคนน่ะมักจะกังวลว่าแว่นแบบนี้ใส่แล้วจะเวียนหัวไหม ผมลองใส่ดูครั้งแรกนะครับหุย วูบวาบเลยนะฮะเนื่องจากมันเป็นจอที่ตามแว่นเราไปตลอดตามสายตาเราไปตลอดเราขยับหัวเราเขย่าหัวเราส่ายหน้ามันส่ายตาม ใส่เข้าไปทีแรกเวียนหัวครับ เวียนหัว ตอนแรกผมก็เฮ้ยนี่ดีนะยืมเข้ามาดูก่อนถ้าใส่แล้วเวียนหัวเนี่ยซื้อมา10,000เนี่ยแล้วใส่ต่อไม่ได้ใช้ไม่ได้บ่อยๆเสียของแน่นอนใช่ไหมฮะแต่พอใส่ไปครั้งที่2เฮ้ยดีขึ้น ใส่ไปครั้งที่3เริ่มชินใส่ไปครั้งที่4ใส่ไปครั้งที่5ใส่บ่อยๆ กลายเป็นว่านี่ผมทดลองใช้ก่อนมาถ่ายคลิปให้คุณดูนะผมลองใช้มาประมาณ1วันเต็มๆเอาไปให้ภรรยาดูด้วยเพราะภรรยาผมเนี่ยชอบนอนดูมือถืออย่างเงี้ยครับตอนกลางคืนเขานอนเฝ้าลูกอยู่เขาก็ไม่กล้าเปิดทีวีในห้องนะในห้องก็มีทีวีแต่ไม่กล้าเปิดทีวีกลัวเสียงดังแล้วทำให้ลูกตื่นลูกนอนไม่หลับเขาก็จะเปิดมือถือแล้วก็นอนดูมือถืออย่างเงี้ย <laughs> นอนอย่างเงี้ย นอนอยู่อย่างเงี้ยทุกคืนดูซีรีส์ผมก็เอ๊ะถ้าได้แว่นนี้มานะเอาไปให้เขาเนี่ยเขาน่าจะใส่นอนดูสบายหน่อยนะฮะมันน่าจะตอบโจทย์กว่า ผมก็เอาไปลองใช้ดู ผลปรากฏว่าลองมา1วันเต็มๆนะครับตอบคำถามของคนที่กลัวว่ามันจะเวียนหัวตอบได้เลยไม่ว่าคุณจะเป็นคนสายตาแบบไหนก็ตาม คือแว่นตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีปรับสายตาสั้นสายตายาว ถ้าคุณสายตาสั้นคุณอาจจะต้องทำเลนส์เล็กๆมาแปะเข้าไป เพื่อแก้สายตาแต่ถ้าสายตายาวมองไกลชัด มองไกลยังไม่มีค่าสายตา มองแบบ infinity ได้คุณใส่แว่นนี้ได้เลยคุณไม่ต้องทำอะไรอย่างผมเนี่ยใส่ได้เลย ผมสายตายาวเฉพาะดูใกล้ๆไม่ได้แต่ผมใส่แว่นตัวนี้ไม่ต้องใส่แว่นเลยนะครับเพราะมันใส่ซ้อนกันไม่ได้มันแว่นมันหนามันกระจกมันจะบางๆกันนิดนึงนะครับ ใส่แล้วไม่เวียนหัวแน่นอนเพราะว่าคุณใช้เวลาแค่วันเดียวคุณชินละ พอคุณชินคุณจะสามารถจัดระเบียบสายตาคุณได้ว่าคุณจะมองสิ่งนี้หรือไม่หรือเวลามันเคลื่อนไหวคุณก็จะไม่มองมันคุณก็ไปมองอย่างอื่นมันก็จะไม่วูบวาบเราจะแยกประสาทได้นะครับ 3 สิ่งที่ทุกคนอยากรู้คือมันคมชัด คมเข้มสีสันสดใสแค่ไหน ข้างในจอนี้เป็นจอไมโคร OLED เพราะฉะนั้นสีสันคมเข้มแน่นอนนะครับเราปรับความสว่างได้ด้วยถ้าคุณใส่แว่นแบบที่ไม่มีอะไรปิดนะฮะไม่มีแผ่นปิดสีดำแบบนี้มันจะเป็นใสๆคือจอเราเนี่ยจะมีความโปร่งใส จอที่เราเห็นเนี่ย แล้วก็ทะลุไปด้านหลังได้เห็นสภาพแวดล้อมภายนอกใครเดินเข้ามารู้เรื่องนะครับแต่มันจะจางๆนิดหนึ่งถ้าคุณอยากให้มันคมเข้มสุดๆดูชัดเจนสุดๆคุณใส่แผ่นปิดนี้เข้าไปปั๊บปึ๊บทุกอย่างจะเป็นสีดำ <laughs> ขอบจอจะเป็นสีดำหมดนะฮะแล้วก็คราวนี้เนี่ยดูสบายมากเลยดูคมชัด เปิด YouTube เปิด Netflix เปิดหนัง แต่ส่วนใหญ่เท่าที่ผมดูรีวิวนะ ไอตัวเนี้ยจะมีปัญหากับ Disney Plus ผมลอง Disney Plus ให้ดูไม่ได้ เพราะว่า มันต้องดูบน iPhone คือไอบริการต่างๆที่ผมมีอยู่เนี่ยมันอยู่บน iPhone หมดเลยแล้วไอ้แว่นตัวเนี้ย มันจะเป็นสาย USB-C <laughs> มันเสียบกับ iPad ได้เพราะ iPad เป็น USB-C ใช่ไหมครับเดี๋ยวต้องรอ iPhone 15 ถึงจะดูได้ <laughs> คือถ้าใช้กับ Android หรือใช้กับอะไรเนี่ยได้เลยจริงๆเขามีอะแดปเตอร์ขายด้วยเอาไว้ต่อกับพวกNintendo Switch เครื่องเล่นเกมอะไรเงี้ย Play 5เงี้ยเป็น HDMI ได้แล้วก็จะมีตัวแปลงสำหรับ iOS ด้วยซึ่งผมไม่ได้ซื้อมานะครับเพราะว่าผมคิดว่าผมดูบน iPad ได้นะครับแต่ดูแล้วเนี่ยโอ้โหสีสันคมเข้มความคมชัด ผ่านดีเลยจอใหญ่ดีแค่เราต้องนอนนิ่งๆนะฮะนั่งนิ่งๆไม่เอาหัวพิงไปสบายๆ ดูเพลินมากครับดูคอนเทนต์ดูวิดีโอบนนี้เนี่ยเพลินมากเพราะว่าหนึ่งคือเราไม่เคยดู YouTube จอใหญ่ขนาดนี้มาก่อน เราไม่เคยดู Netflix จอใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะบางทีดูพวกแบบ อะไรนะ Facebook Watch ที่เป็นวิดีโอเนี่ยหรือ TikTok อะไรเงี้ย พอดูอะไรที่มันเป็นจอใหญ่ๆแล้วมันก็ดูตื่นเต้นตื่นตาดีนะครับมันสนุกดี ผมว่ามันเหมาะกับอะไรมันเหมาะกับการที่เราชอบนอนดู มือถือบนเตียงแทนที่จะต้องถือมือถือถือแท็บเล็ตนะฮะบางทีหล่นใส่หน้าหน้าแหกอีก เราก็ใส่ตัวนี้ดูสบายกว่านะครับแล้วก็เหมาะกับการเดินทางขึ้นเครื่องบินนั่งรถทัวร์นั่งรถไฟไปไหนนานๆเนี่ยนั่งนิ่งๆนานๆเนี่ยเอาไอ้แว่นนี้ไปด้วยนะแล้วต่อดูนะโอ้โหสุดยอดเพลิดเพลินเลยแล้วมันก็จะมีเสียงออกมาจากตรงขาแว่นเนี้ยนะฮะเป็นเสียงเข้ามาตรงหูเราซึ่ง เสียงไม่ได้ private มากนะ คนดู คนอยู่ข้างๆได้ยินนิดนึงนะฮะแต่เราก็จะได้ยินชัดเลยนะครับ ในสเปคเหมือนกับบอกว่าต่อบลูทูธต่อหูฟังบลูทูธได้ด้วยอะไรเงี้ยแต่ผมยังไม่ได้ลองนะครับผมว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วอะนะฮะเหมาะสำหรับนั่งเครื่องบินเหมาะสำหรับดูบนเตียงแล้วก็บางทีเราอยากดูหนังดูอะไรเราก็ดูผ่านเนี้ยไม่ต้องก้มหน้าลงมาดูมือถือเหมาะมากๆนอกจากดูหนังดูความบันเทิงบนหน้าจอใส่เล่นเกมได้ด้วยนะครับเล่นเกมบนมือถือบนแท็บเล็ตโอ้โหคุณจะได้ภาพจอเกมใหญ่แบบที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนแต่คุณต้องฝึกการกดควบคุมในเกมนะจากเดิมเรากดบนหน้าจอใช่ไหมฮะซึ่งเราต้องกดแบบไม่มองอ่ะเราต้องคือมือเราอยู่ข้างล่างแล้วเราก็ใส่แว่นนี้เราก็ดูจอแล้วก็เล่นเกมได้ครับไม่ delay นะ delay น้อยแบบไม่รู้สึกอ่ะนะฮะก็คือเหมาะมาก <laughs> ข้อเสียมีไหมมีครับ มีเป็นข้อเสียที่ผสมกับข้อดีก็คือแว่นตัวนี้เนี่ยมันไม่มี OS มันไม่มีแบตเตอรี่ในตัวข้อดีคือมันไม่ต้องชาร์จแบตเราไม่ต้องมาเสียเวลากังวลมันว่ามันจะมีแบตให้ทำงานไหมมันเสียบปุ๊บมันใช้พลังงานจากอุปกรณ์ที่เราเสียบเลยข้อเสียคือมันกินพลังงาน2เท่า iPad ผมเนี่ยผมไม่เคยเล่นแบบช่วงเช้าเนี่ยตื่นมาตอนเช้าผมชอบนั่งดูข่าวอ่านข่าวดูคลิป ทำโน่นทำนี่บน iPad เนี่ย ผมดูเนี่ยตั้งแต่เช้าจนตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึงสักประมาณ 9 โมงเนี่ย 2-3 ชั่วโมงเต็มที่แบต iPad ก็ลงไปครึ่งหนึ่ง อันนี้นะครับต่อเนี้ยแล้วดูหนังดูอะไรเนี่ย ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆแบต iPad เกือบหมด 100% น่ะ มันดูด 2 เท่าเลยมือถือคุณจะวูบๆเลยอะนะฮะถ้าขึ้นเครื่องก็ต้องหาทางชาร์จกันหน่อย ไม่งั้นโอ้โหลำบากเลยนะ นี่คือข้อเสียมันแต่มันเป็นข้อดีด้วยคือมันไม่ต้องชาร์จแบตไง แล้วมันก็ไม่ต้องมีแบตเตอรี่มันก็ไม่ต้อง maintenance มันไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องยุ่งยากกับมันแค่พกมันไปเนี่ยเป็นกระป๋องเล็กๆอย่างเงี้ยคุณก็ไปบันเทิงตามที่ต่างๆได้แล้วกับราคาของมันนะฮะซึ่งอันนี้ผมว่าแล้วแต่คนละบางคนไม่รู้ว่าจะกล้าลงทุนไหมแต่สำหรับผมเนี่ย 15,000 บาทอย่าง Nreal Air ตัวนี้นะครับหาซื้อได้ประมาณ 15,000 16,000 นะครับ ผมว่าคุ้มถ้าผมเดินทางบ่อยๆขึ้นเครื่องบินบ่อยๆหรือว่าชอบเล่นมือถือบนเตียงนอนตอนเช้าตอนกลางคืนก่อนนอนอะไรเงี้ยผมว่าคุ้มนะฮะให้ภรรยาผมเอาไว้ดูตอนก่อนนอนได้ด้วยแล้วตอนเช้าผมก็มาอ่านข่าวอะไรกันตรงนี้ ดีแถมผมเนี่ยสามารถเปิดเป็นเลนส์ใสๆนะใส่แว่นนี้จัดรายการแล้วเป็น prompter นะมีตัวหนังสืออ่านบทอ่านอะไรบนนี้ได้เลยนะมันเป็นแว่นที่แบบว่าสามารถอ่านบทได้เลยอ่ะเจ๋งดีเอาไว้ในงานอีเวนต์นะพวกพิธีกรอีเวนต์ไม่ต้องถือสคริปต์แล้วอ่ะเอาสคริปต์โหลดไว้นี้เลย แล้วก็ scroll ใช้มือถือ scroll เอาแล้วก็ดูสคริปต์แล้วก็พูดไปเฮ้ยดีมากเลยอันเนี้ยมันดูเหมือนแว่นปกตินะครับ 15,000 บาท 16,000 บาท Nreal ใครสนใจผมแก้ปัญหาให้คุณหมดแล้วชัดไม่ชัดชัดดีจอใหญ่ดีไหมดีใส่แล้วเวียนหัวไหมแป๊บเดียวหายนะครับคุ้มค่าไหมคุ้มค่าไม่ต้องมีแบตไม่ต้องบำรุงรักษาแค่อย่าทำมันหายก็พอแล้วก็เปลืองแบตตัวอุปกรณ์ที่เรานั่นหน่อยเราก็ชาร์จเอานะฮะจบการรีวิวแว่น Nreal Air ครับ
ล้ำหน้าโชว์